สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้งวดนี้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านค่ะ
Spend a day looking blank
มังกรแม่ไหลนะคะ
out the window, all looks
ให้ที่หลักสองหลักสาม สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า ระวังเลขผิดนะคะ ให้หลักหกหลักเจ็ด หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เลขปลดหนี้นะคะ สามตัวบน สี่สองหนึ่ง สี่สองเก้า สองตัวล่าง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ร่วมด้วยห้าอาจารย์ บนให้หลักหก หกสี่ หกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด ให้หลักแปด แปดสี่ แปดเจ็ด
Before this, used to think I knew where to go.
ให้เลขบนตัวเดียวให้หลักห้า วิ่งห้า รูดห้า ฟันห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด นางฟ้านะคะ คู่โต๊ดบนล่าง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด
In the end, I think of you. Nothing's fine
มั่นใจเกินร้อยบนให้หลักห้า วิ่งห้านะคะ เด่นที่ห้าห้า ห้าห้า ห้าสอง ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ ล่างวิ่งหนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง สาวเชียงใหม่ เลขทูปสามศูนย์หนึ่ง กันศูนย์สอง สี่แปด ศูนย์หนึ่ง สี่หก เก้าหก เจ็ดหก เก้าสาม แปดห้า หกหนึ่ง สามตัวนะคะ ห้าหนึ่งเก้า เจ็ดสี่หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ด ชัวร์ล่างนะคะ ล่างให้หลักสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด หวยออกวันพฤหัสนะคะ เด่นที่หลักห้า หลักสอง หลักเก้า หลักศูนย์ หลักสาม หลักศูนย์ หลักเจ็ด เจาะเลขที่ห้าสาม สามห้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ห้าหก หกห้า ด่วน เก้าสิบเก้า หลับนะคะ วิ่งหนึ่งบน หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ ซองนำโชคถุงเงิน ฟันหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก สองตัวเจาะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด รวย บนล่างให้หลักสี่ สี่หก หกสี่ สี่เก้า เก้าสี่ เพชรสิงห์วิ่งปักหลักสิบบนนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัวทุกงวด หลักสี่ หลักห้า หลักหก วิ่งปักหลักสิบให้หลักสี่นะคะ สี่สาม สี่เจ็ด ตรงตูมนะคะ เด่นบนให้หลักสี่ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด หกสี่สอง หกสี่สอง หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า เด่นล่างให้หลักศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ กระต่ายทองนะคะ บนให้หลักแปด ชุดเด่น แปดหนึ่ง แปดสี่ ห้าแปดสี่ ห้าแปดสี่ ล่างให้หลักเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ตีทรงพลังนะคะ เด่นบน ให้หลักสี่ หลักเจ็ด เด่นที่หลักสี่ ให้บนกันล่างด้วยนะ ปอช้างแก้ว เด่นบนให้หลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก หนึ่งเก้าสี่ ห้าเก้าหก เด่นล่างให้หลักสี่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด